สวัสดีครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ของการสอบปลายภาคนะครับสำหรับสพมหนองคายเราเราใช้ข้อสอบกลางจากเขตนะครับในรูปแบบของออนไลน์นะครับส่งลิงก์ให้กับนักเรียนทำแล้วก็นักเรียนก็สามารถทำอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับทีนี้ครับการตรวจข้อสอบนั้นหรือว่าตรวจนับคะแนนนั้นในการส่งมาของนักเรียนนั้นจะส่งมาหลายโรงเรียนนะครับแล้วก็คละกันด้วยนะครับทีนี้ปัญหาครับว่าเราเราจะไปเช็คคะแนนของนักเรียนโรงเรียนเรายังไงของห้องเรายังไงนะครับวันนี้เรามีเอ่อกับผมมีเทคนิคเล็กๆมาฝากทุกท่านนะครับ อ่าโอเคก่อนอื่นเราคัดลอกลิงก์นะครับของผมเป็นวิชาฟิสิกส์นะครับคัดลอกลิงก์ อ่าก๊อปลิงก์ใส่ ปั๊บ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งตรงข้อมูลตรงที่มาตรงนี้จะขึ้นอยู่กับเวลาซึ่งแต่ละโรงเรียนอาจจะมีเวลาของการสอบวิชาเนี้ยไม่เท่ากันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเวลาของการกดส่งมานะครับไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆทีนี้มันคละกันครับ เห็นไหมครับบางโรงเรียนอยู่ตรงนี้บางโรงเรียนอยู่ตรงนี้ คละกัน นอกจากคละโรงเรียนไม่พอแล้วยังคละชั้นอีกครับมีทั้งมห้ามีทั้งมสี่มีทั้งมหกด้วยกันนะครับทีเนี้ย เราจะมาทำว่าเราจะดูคะแนนเฉพาะของนักเรียนของโรงเรียนเราเนี่ยต้องทำยังไงนะครับง่ายๆครับเพียงไม่กี่ขั้นตอน คุณครูไปกดตรงไปตรงตรงนี้ครับมุมมองตัวกรอง คลิกมุมสร้างมุมมองตัวกรองชั่วคราวใหม่ปั๊บ อ่านะครับแล้วคุณครูมากดตรงนี้เอาโรงเรียนก่อนนะครับอันดับแรกโรงเรียนก่อน ปั๊บตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนลงมา ให้ติ๊ก เฉพาะของโรงเรียนตัวเองนะครับโรงเรียนอื่นเนี่ยให้กดติ๊กออกเลย กดออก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 ถ้ามากถ้าเยอะคุณครูมากดตรงนี้ก็ได้ครับล้างมันจะกดติ๊กออกหมดเลยทันทีปั๊บล้างแล้วแล้วไปกดเฉพาะโรงเรียนของตัวเองนะครับของผมพระพุทธบาทวิทยาคมคลิกตัวเองโรงเรียนเดียวแล้วกดตกลง ปั๊บนี่ไงครับมาแล้วครับมาเฉพาะโรงเรียนของตัวเองนะครับ ทีนี้ครับ ผลการทดสอบนั้นจะมีทั้งมห้าและมหกนี่ครับจะรวมกันวันนี้สอบสองมนะครับสอบสองม ทำเหมือนกันเลยครับมาคลิกตรงนี้อยากดูแค่มห้า อยากดูแค่มห้ามาคลิกตรงนี้ปั๊บ ติ๊กมหกออก ให้เหลือเฉพาะเครื่องหมายถูกตรงหน้าเลขมห้าแล้วกดตกลง นี่นี่ไงครับจะขึ้นเฉพาะมห้าแล้ว ทีนี้อยากให้ดูง่ายๆทำยังไงครับดูง่ายๆอยากให้เรียงตามเลขที่แล้วก็มาทำตรงนี้ครับกดตรงนี้เหมือนเดิมปั๊บ แล้วจัดเรียงกถึงหหรือใครว่าจากน้อยไปมากนั่นแหละครับ คลิกปั๊บ อ่าแล้วเลื่อนขึ้นตรงนี้ครับนี่นี่ไงครับมาแล้วคะแนนเรียงตามเลขที่นี่ครับ อ่า ทีนี้ถ้าบางโรงเรียนนั้นมีหลายห้องก็อาจจะมาคลิกตรงตรงนี้นะครับแล้วเลือกเฉพาะห้องที่ตัวเอง ต้องการอยากดูนะครับ ติ๊กส่วนห้องอื่นก็ให้ติ๊กออกให้เหลือเฉพาะห้องที่ที่ต้องการอยากดูนะครับ เริ่มให้เริ่มจากโรงเรียนก่อนมาชั้น จากใหญ่แล้วมาเล็กแล้วก็มาห้องนะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่หนึ่งนะครับในการดูโดยเราเราดูผ่านออนไลน์เลยนะครับทีเนี้ย ถ้าคุณครูสอบเสร็จสิ้นหมดแล้วในรายวิชาของตัวเองนะครับคุณครูอาจจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับเมื่อเข้าไปแล้วก็มากดตรงไฟล์แล้วไปดาวน์โหลดนะครับ วิธีนี้อาจจะต้องแบบนักเรียนจะต้องสอบให้หมดทุกทุกห้องของวิชาของตัวเองก่อนนะครับ มา Microsoft Excel ปั๊บ อ่า อันนี้ผมโหลดมาแล้วเดี๋ยวผมขอลบก่อน ปั๊บอ่ะไม่เป็นไรเราใส่ตัวนี้ก็ได้สองสองอ่ะผมทำสองสองนะครับเซฟปั๊บ อ่ามาเปิดสองสองดูอันไหนล่ะ อ่าอันนี้ครับ อันนี้เป็นการเซฟเข้าเครื่องของตัวเองนะครับก็คือรอให้นักเรียนทุกคนทุกชั้น สอบเสร็จก่อนอ่ามาแล้วครับ ปั๊บ วิธีนี้ก็คล้ายๆกันนะครับไม่ต่างกันมาก อ่ะอันดับแรกมาเลือกที่โรงเรียนเรา มาเลือกที่โรงเรียนเราปั๊บคลิกตรงนี้ครับเหมือนเดิม แล้วให้ติ๊กเฉพาะโรงเรียนโรงเรียนของตัวเอง เรามาติ๊กตรงนี้ก็ได้เร็วดีนะครับปั๊บแล้วไปเลือกเฉพาะโรงเรียนของตัวเอง ผมพระพุทธบาท ก็คลิกตกลง ก็จะขึ้นเฉพาะพระพุทธบาทนี่ครับ ตอนนี้ อย่าลืมกดเปิดใช้งานการแก้ไขด้วยนะครับเอาใหม่ ปั๊บ ตัวกรองอ่า ปั๊บเลือกโรงเรียนเรา พุทธบาทวิทย์ตกลงครับมาแต่พระพุทธบาทวิทย์ทีนี้อยากดูแค่ม หก อยากดูแค่ม หก มาคลิกตรงนี้ครับ ติ๊กม ห้า ออกให้เหลือแค่ม หก ตกลงนี่ครับมาแค่ม หก แล้วอยากเรียงเลขที่ ก็มากดตรงนี้แล้วเรียงลำดับจากน้อยที่สุดไปหามากที่สุดตรงนี้ครับคลิกไป ปั๊บเรียงเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับม หก ห้องเดียวแล้วคุณครูก็สามารถที่จะเซฟหรือปริ้นก็ได้นะครับ โดยคุณครูก๊อปจากตั้งแต่ เอ หนึ่ง ไปคุมดำไป ปั๊บอ่าคุมดำกดคัดลอกสำเนา ปั๊บ อ่าสร้างอันนี้ใหม่ แล้วก็กดวาง ตรงนี้ครับปั๊บ อ่าเดี๋ยวนะครับ คัดลอก Ctrl C ปั๊บ วาง นี่ ทีนี้มันมันเมื่อมาเราคัดลอกมาวางแล้วตรงนี้มันเป็นมันไม่เหมือนเดิมนะครับ วิธีการก็มากดคลิกตรงนี้แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ เก็บความกว้างคอลัมน์ตามต้นฉบับ คลิกไปครับ ปุ๊บเนี่ย ความกว้างคอลัมน์ก็จะออกมาเท่ากับต้นฉบับแล้วนะครับ นะกด อี เอส ซี ออกอ่า สำหรับห้องอื่นๆคุณครูก็ทำแบบนี้ก็ได้แบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มชีต rename ก็ได้นะครับ เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องไป นะครับ ก็หวังว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้ช่วยประหยัดเวลาในการตรวจข้อสอบนับคะแนนของเด็กนักเรียนของเรานะครับ ก็สวัสดีครับ